ครับสวัสดีครับ ช่องวิถีบ้านๆหย่ายกบอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาทำของหวานกัน ฟักทองสังขยา ทำให้เมียแดกอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนอบอ้าววันนี้คาดว่าฝนจะตกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ผ่าหัวเขาก่อนนะครับ ผ่าเฉลียงเฉลียงนะครับเอียงๆหน่อย ตอนสั่งแม่ยังอยู่สั่งแม่ทำ อร่อยมากนะครับ ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาขูดเนื้อมันมากเลยนะครับเป็นฟักทองเนื้อเหลืองแบบนี้จะมันมากเดี๋ยวเรามาขูด ไส้ออกกันเลยเดี๋ยวค่อยมามาดูส่วนผสมกันครับตอนนี้เราได้ฟักทองมาแล้วนะครับ เอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ คว่ำไว้ให้ เขาสะเด็ดน้ำไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาทำส่วนผสมไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับฟักทองสังขยา มีไข่เป็ด ไข่ไก่นะครับใบเตยเอาไว้ขยำน้ำตาลน้ำตาลปี๊บ นมแล้วก็กะทินะครับ นะครับแล้วก็กะทิ เราใส่เลยนะครับตามความชอบนะครับชอบมันน้อยชอบมันเยอะตามความชอบเลย แล้วก็ที่ใส่นิดหน่อยนะครับผมเพิ่มความหอม น้ำตาลปี๊บนะครับใส่เลยชอบหวานมากหรือชอบหวานน้อยตามสบายนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งได้ แล้วก็ใบเตยนะครับ ไม่ต้องตีนะครับเราไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปใช้ช้อนไม่ต้องไปใช้อะไรตีนะครับเราใช้มือสดๆแล้วเนี่ยขยำมือล้างแล้วนะครับผมล้างแล้ว ครับเราก็ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ขยำจน น้ำตาลกับกะทิ แล้วก็ไข่ เข้ากันดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นหอมของไข่ของมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลพร้อมกับกลิ่นใบเตยนิดๆนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ไปกรองนะครับ ทิ้งไว้ให้ฟองเนี่ยมันมัน มันจะ ละลายตัวออกไปเองก่อนนะครับแล้วค่อยไปใส่ลูกฟักทองแล้วก็นึ่งกันเมื่อกี้ชิมรสแล้วนะครับหวานพอดีไม่หวานเยอะ ครับเดี๋ยวเรากรองเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราตักใส่ ลูกฟักทองกันเลยตักไม่ต้องเต็มมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว <coughs> ตอนนึ่งไปเขาอาจจะฟูล้นออกมาเยอะ ครับเดี๋ยวเราเอา เข้าซึ้งนึ่งกันนะครับต้องเข้าทีละลูกนะครับผม เพราะว่า ใช้ซึ้งอุ้ยร้อน ใช้ซึ้งเล็กนะครับเดี๋ยวฝากฝาอันนี้นึ่งด้วย เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนะครับประมาณสี่สิบนาทีครับสวัสดีครับ ฟักทองสังขยาเสร็จแล้ว ร้อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่ง สองสาม โอ้ยสัตว์ แตก ทำไมมันแตกเนี่ย เรื่องของเรื่อง พอดีลืมนะครับ ลืมเขา เลยไม่ได้มาดู เดี๋ยวลองมาดูนะครับลองมาดูลองดูเนื้อเขาว่า ใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ ยังใสๆเด๊ะๆเลย แต่มันเสียอย่างเดียว ลืมมาดูเขานะครับเดี๋ยวลองชิมหน่อย เนี่ยโห อือหือ ร้อนไอ้ตัด อร่อยครับ อร่อยอร่อยถือว่า เป็นการหัดทำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะมาแก้ตัวใหม่ จะเอาให้สวยกว่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ